โบกสองกิ่งใบ กว้างไกลไพศาล ฉันรักคุณครู เชิดชูทุกเมื่อ มั่นคงทุกการ เชื่อฟังทุกท่าน อ่อนหวานซื่อตรง คงรู้บุญคุณ รักเคารพเชิดชู ไม่เคยลบหลู่ผู้เกื้อหนุน แม้อยู่ไกลใจอุ่น เชื่อกรุณอุ่นใจ ฉันรักคุณครู เชิดชูทุกเมื่อ ดังเรือรักไป ส่งแดนแคว้นใหม่ ใจคิดซื่อสัตย์ ฉันรักคุณครู
บัณฑิตน้อยทั้งหมดหันหน้ากลับมาทางเวทีค่ะ บัณฑิตน้อย เดินมากราบคุณครูทีละแถวนะคะ แถวหน้าบัณฑิตน้อยเดินเข้าไปกราบคุณครูค่ะ บัณฑิตน้อยแถวที่สอง ยืนตรงก่อนรอก่อนนะคะ เข้าไปข้างหลังค่ะ